เออมื้อนี้มาเก็บเห็ดเด้อเอ้ยเก็บผักหวานเด้อผักหวานบ่แม่นเห็ด ว่าผิดว่าผิด เออโอ้หลายอยู่รถหลายอยู่นะ นี่ยายวันนาพามาหาเก็บผักหวานมื้อนี่ขึ้นเขาขึ้นเขาเนี่ยขึ้นเขาเด้อเนี่ยทั้งนี้เขาน่ะอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับ นี่ก็ที่ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนๆนะครับเด้อสู้ต่อไปครับอย่าท้อนะครับเด้อ สวัสดีครับเพื่อนๆเด้อครับเด้อ โอ้ยเก็บผักหวานครับเนี่ย ซ้อมเมกับต้นผักหวานนี่ละมือนะ <laughs> นี่ครับ ยอดผักหวาน ยังวันนั้นได้เก็บอยู่แต่ซ้อมเมก่อนนะใหญ่หลาย ขึ้นมา <laughs> นี่อีก ทางนี้ก็มี นี่ครับ นี่หลาย ความสุข หาความสุขไปเรื่อยๆ เอาครับเบิ่งเลย สุดยอดเลย ต้นเดียวต้นเนี่ย ได้หลายเติบแล้ว เดี๋ยววันน้าก็อยู่ทางไหนบุ เดี๋ยววันน้าหาเก็บคนละมองกัน โอ้ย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  อ่ามึงเอ้ยมือมันเป็นดีไปครับไป ไปยาวไปเรื่อยๆต่อแล้วบัดนะครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกลงเขาก่อนมันจะมืนตก ครับจบแล้วนะครับ ครับอย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับ อ่าอันนี้ก็ที่ส่งกำลังใจไปให้เพื่อนๆนะครับเด้อ ให้สู้ๆต่อไปครับสู่ต่อไปครับอย่าท้อนะครับเด้อ